สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนเด้อ มื้อนี้ผมกะเจ พา พี่น้อง ไปเลาะวัดหลวงปู่ชา หรือไทบ้านเพิ่นเอิ้น วัด Nongpaphong นะครับเป็นวัดป่านะครับที่เมืองอุบลเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับเดี๋ยวเฮาไปเลาะไปแง่งไปเบิงพิพิธภัณฑ์หลวงปู่แล้วก็ ไปฟังประวัติหลวงปู่จักหน่อยนะครับ หลวงปู่ชาเป็นพระอรหันต์ อันนี้คือภาษาที่ไทบ้านเฮาเว้ากันเด้พี่น้องเป็นเกจิดังเลยในภาคอีสานนะครับบ่แม่นแค่เฉพาะเมืองอุบลเด้พี่น้องเป็นพระอรหันต์ที่มาโปรดสัตว์อย่างพวกเฮาเด้พี่น้องเป็นพระ สายวัดป่าสายวัดป่ากินข้าวมื้อเดียวเด้พี่น้องยามสันข้าวเนี่ยเอาสุยางไปร่วมที่บาตรแล้วก็กินคนปกติบ่เฮ็ดเด้ครับต้องเป็นคนที่ปงเป็นคนที่ปฏิบัติธรรม ทำความดีนะครับอันนี้คือพระวัดป่านะครับแล้วตอนที่ เพิ่นเป็นเณรเป็นเด็กน้อยล่ะครับ เพิ่นก็ ร่ำเรียนนะครับวิชาจากหลวงปู่ดังๆหลายคนเลยธุดงค์ไปน้ำป่าน้ำเขาอันตรายสารพัดเด้พี่น้อง กว่าจะไปเรียน วิชากับหลวงปู่ดังๆอย่างเช่นหลวงปู่เผาหลวงปู่กินรีหลวงปู่ท่องรัต หรือหลวงปู่ที่แบบ คนรู้จักหลายแห่งหลวงปู่มั่นครับพี่น้องร่ำเรียนวิชามาแล้วก็ดวงเนาะ ดวงที่ต้อง พี่น้องญาติโยม บ้านเจ้าของอ่ะละก็เลยนิมนต์ มาสร้างวัดก็เพื่อมา โปรดสัตว์อย่างพวกเฮานี่ละเนาะเว้ากันตรงๆเลยนะครับ พิพิธภัณฑ์หลวงปู่มีสามชั้น บ่มีการเก็บค่าเข้า แต่ขออย่างเดียวพี่น้อง ขอให้แต่งกายสุภาพ แล้วก็สำรวมเวลาเข้าไปเบิ่ง แล้วก็ศึกษาหาความรู้ เดี๋ยวเฮาย่างเลาะไปต่อนะครับ
เมื่อกี้ตอนที่เข้าเยี่ยมชมวัดนะครับ ก็มีลูกศิษย์ลูกหาก็ ค่อนข้างมาเยี่ยมชมวัดเยอะมากเลยนะครับ วัดก็ ดูสงบนะครับ เราจะได้ยินเสียงจักจั่นเป็นระยะนะครับ ก็ค่อนข้างแบบ ถึงจะเสียงดังแต่ก็ธรรมชาตินะครับ
ก่อนหน้านั้นก่อนที่จะตั้งวัดก็เคยมี เกจิดังมาธุดงค์อยู่ครับ บ่แม่นวัดเด้ครับตอนนั้นเป็นป่าอยู่ เขาเอิ้นว่า ป่าหกเนาะ คือป่าพงนั่นล่ะหรือภาษาไทยเขาเพิ่นเอิ้นว่า ป่าดงดิบเนาะพี่น้อง คนที่มาธุดงค์ก็คือ หลวงปู่เสาครับหลวงปู่เสาก็ บ่มีไผบ่รู้จักครับ
ตอนนี้ผมก็เดินเข้าไปที่เจดีย์นะครับ เจดีย์จะอยู่ที่ ส่วนท้ายของวัดนะครับ ในขณะที่เดินก็ มีพวกไก่ ตัวเล็กๆนะครับ วัดก็จะเลี้ยงไว้ก็จะมีเสียง ตอนนี้ก็ไม่ใช่แค่มีเสียงจักจั่นนะครับ เราจะได้ยินเสียงในส่วนที่เป็น ไก่ด้วยนะครับ เดินไปต่อนะครับ
บรรยากาศในวัดก็มีแต่ป่ามีแต่เสียง สัตว์นานาชนิดนะครับ ก็ร่มรื่นดีนะครับ เดี๋ยวเฮาย่างไปจักหน่อยนะครับก็สิเจอเจดีย์นะครับเจดีย์ก็สิเก็บอัฐหลวงปู่ไว้นะครับเดี๋ยวเฮาไปกราบหลวงปู่จักหน่อยนะครับเพื่อความเป็นสิริมงคลให้กับเจ้าของ ทั้งเบิดที่ผมบอกให้ฟังนะครับเป็นแค่เบื้องต้นนะครับ ประวัติคำสอน และก็คุณงามความดีของหลวงปู่นะครับสามารถมาเรียนรู้ เพิ่มเติมได้ที่ วัดนะครับ แล้วก็เชิญชวนพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนนะครับ มากราบหลวงปู่จักเทียนะครับที่ ubornratchathani นะครับ เว้าผิดเว้าถูกจั่งใดกะลูกหลานกะบ่ได้มีเจตนาร้ายนะครับ มื้อนี้คลิปนี้ผมลาไปก่อน ขอให้พ่อแม่พี่น้องมีความสุขความเจริญ ขอบคุณที่ติดตามครับ